หนุ่มพอร์ชเปิดใจหลังจากโดนล้อว่าอ้วนท้อจนคิดอยากจะลาออกจากวงการ แง้มนิสัยแฟนคนล่าสุดด้วยค่ะ กลับมาฮอตอีกครั้งค่ะจากผลงานละครทิ้งทวน วงเวียนหัวใจและผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระสำหรับหนุ่มพอร์ช ศรัณย์อดีตพระเอกแห่งวิกหมอชิตล่าสุดหนุ่มพอร์ชมาเปิดตัวบนหน้าจอช่องใหม่ผ่านทางรายการบันเทิงดังอย่าง Z Story ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะเป็นการเคลียร์สารพัดข่าวทั้งข่าวลือเป็นเพราะว่าแพ้ภัยให้กับพระเอกน้องใหม่ที่เตรียมตัวแจ้งเกิดกันจุกๆพร้อมกับเปิดใจครั้งแรกถึงหวานใจคนใหม่นอกวงการที่เพิ่งดูใจกันได้3 เดือนแต่ว่าเคมีเข้ากันมากๆค่ะเรื่องตัดสินใจเป็นอิสระเป็นเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ในวงการมา12 ปีแล้วด้วยความที่อายุมากแล้วด้วยก็มีช่วงที่มีธุรกิจครับมีโปรเจกต์หลายอย่างและการเป็นนักแสดงอิสระมันสามารถไปโปรโมทสินค้าได้มากกว่าได้ง่ายกว่าและด้วยความที่เราอยู่กับช่องมานานเราก็เลยอยากจะลองอิสระดูบ้างครับไปทำงานที่ใหม่ๆไปเจอคนใหม่ๆอะไรแบบนี้คือเรื่องว่าช่องดันพระเอกใหม่มากกว่านั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยออกมาข้างนอกพระเอกน้องใหม่ก็เยอะเหมือนเดิมแหละครับและการแข่งขันมากขึ้นด้วยก็อย่างที่บอกเลยว่าอยากเจอคนใหม่ๆเจอนางเอกใหม่บ้างทีมงานใหม่ๆบ้างอะไรบ้างเรื่องโดนบูลลี่ว่าอ้วนหลักเกิดจากเราประสบอุบัติเหตุทำให้ร่างกายเปลี่ยนไปจนไม่มั่นใจอย่างเล่นพวก IG แบบนี้เราก็จะไม่มั่นใจจริงไหมคือสมมุติว่าเราจะอัพรูปเดี๋ยวคนก็จะเข้ามาว่าเราอีกก็เลยไม่อยากเล่นครับไม่อยากอะไรเลยติดแตกไปต่างจังหวัดโน่นถ่ายละครปีละเรื่องชิลๆตอนนี้ก็ยังมีบ้างครับแต่ว่าได้อยู่จริงๆอยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคนไทยกับการบูลลี่น่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยอย่างเช่นคนไทยทักกันเฮ้ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าบางทีบางคนเนี่ยก็คิดไม่คิดอะไรบ้างก็มีแหละการพูดแบบนี้ฝรั่งถือว่าเสียมารยาทนะเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนสังคมไม่ได้ให้เปลี่ยนที่ตัวเราเปลี่ยนที่ความคิดของเราดีกว่าครับเราก็คิดในด้านบวกเขาไว้สิ่งที่เขาพูดไม่ดีกับเราก็เป็นสิ่งที่เตือนใจต้องทำตัวให้มันดีขึ้นไม่ควรเก็บคำพูดแย่ๆมาคิดทำตัวสบายๆชิลๆครับรักข้างใหม่ว่าเคมีที่มีคนเข้ามาคุยเนี่ยดูแล้วจะเข้ากันมากเลยนะถึงแม้ว่าเราจะคุยกันได้แค่3 เดือนสำหรับผมคำว่าแฟนไม่สำคัญเท่าความรู้สึกที่มีให้กันมากกว่าบางทีเนี่ยเราคุยกันอะไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าตัวเองคบกับเราเปล่าไม่ต้องหรอกครับเราจะรู้กันเองว่าให้เกียรติเขาแค่ระดับไหนหรือว่าอยู่ด้วยกันขนาดไหนเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วก็คือคนที่อยู่ในใจคนพิเศษสำหรับผมและคุยคนเดียวครับผมว่ารีบเกินไปก็ไม่ดีจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมนะเขาเรียกว่าขึ้นสูงไปเร็วเมื่อตกลงมาก็เจ็บแหละรู้จักกันได้ไงล่ะเป็นน้องสาวเพื่อนครับเป็นคนนอกวงการพอมีข่าวออกมาว่าเขาเป็นคนที่แบบน้อยๆเป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเขาไม่ชอบแบบว่าให้ใครมาสืบชีวิตเขาเพราะว่าเขาจะติดๆหน่อยครับเหมือนเรานี่แหละแบบว่ามีโลกส่วนตัวสูงไลฟ์สไตล์เหมือนกันอยู่ด้วยกันได้ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนบ้านๆครับชอบไปสถานที่แบบว่า ลุยๆคือเราจะชอบไปเที่ยวลุยๆต่างจังหวัดเขาก็ลุยได้นิสัยแมนๆบางทีก็มีคุยแบบตลกๆเหมือนเพื่อนด้วยครับคือเขาเป็นทุกอย่างให้สำหรับผมนะตอนนี้คือผมโอเคครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ